หมาหอนอย่างเงี้ย แสดงว่าผี
เอ็งก็หยุดพูดสักทีสิ แม่ พูดอยู่ได้ไอ้พิม คืนนี้ ผมว่าพอก่อนนะครับ คุณประกรณ์เนี่ยพาคุณเมย์ไปพักผ่อน
ดีค่ะคุณบวบดีแล้วก่อนนะ
ดีเมย์จริงด้วยเมย์เพราะว่า เราเองก็ชักเสียวๆไงก็ไม่รู้
ผีทะเลมันอาจจะคอยดักอยู่ข้างนอกนั้นก็ได้
เงี้ยเอาอีกแล้วไอ้พินชอบจริง
เอานี้แหละเอา
ไอ้พินมึงอย่าเลยนะชักไปที่เรือเสียอยู่เรื่อยเลย
เอา
เงียบ
ก็ใบมันไม่กินลมไงเรือมันถึงได้ล่มผีทะเลมันถึง
เมย์ไปเถอะ เมย์ไปเถอะ เมย์เดี๋ยวทีหน้าทีหลังเนี่ยเรามาทำงานกันตอนกลางวันดีกว่านะอย่ามาตอนกลางคืนเลยนะนะ รู้สึกวังเวงไงไม่รู้เมย์นี่นี่เราเสียวมากเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ก่อน
ฮะ
เราได้ยินเสียงฆ้องดังลั่นเลยอะได้ยินป่ะฟังดิ
ของ โธ่เมย์ ไม่เอานะไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงคนซุบซิบกันอะ คนหัวเราะดีใจอะ
เมย์ไปเถอะเมย์ไม่ไม่เอาแล้วซุบซิบหรือคนจะซุบซิบแล้วตีคอก ลับนะเมย์นะนะ ไปเถอะ
น่าอับอาย เกิดเป็นชายทั้งทีกลัวผี กลัวสิ่งที่ไม่มีตัวตน โง่มาก มนุษย์ด้วยกันนั่นแหละที่น่ากลัว หลอกหลอนเก่ง สารพัดจะขุดวิชามารมารังแกกัน เจ้าช่างสวยงามน่ารัก น่าหลงไหลซะจริงๆแม้ในยามหลับ ไม่เท่าอะไร แล้วเราล่ะ เรามีอะไรต่างกับเจ้า ทำไมทุกคนจึงไม่รักไม่หลงไหลเรา พระพรหมลิขิตท่านช่างลำเอียงจริงๆท่านสร้างให้เราเกิดมาพร้อมเจ้า เหมือนเจ้า แต่ท่านกลับมอบความรักให้เจ้า ท่านไม่ยอมมอบความรักให้เรา เคียงข้างหญิงองค์พี่ยิ่งนัก
นางรังแกเราทุกวัน เขาไม่ได้ดังใจ นางก็ตบตีเรา
ช่างผิดเจ้าหญิงองค์น้อง ราวฟ้ากับดิน นางมีเมตตาไม่เคยทุบตีเรา นางยังแบ่งข้าวของให้เราเสมอเสมอ
นี่นะ นี่นะ เจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงมานินทาเรา นี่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  พอแล้วค่ะพี่นางอย่าทำเขาพอแล้ว พี่ต้องทำโทษมัน เพราะมันน่ะไม่รู้จักฟ้าสูงดินต่ำนางทาสโง่ เจ้าอะรู้หรือไงว่าข้านี่แหละ คือราชินีของเจ้าในวันข้างหน้า พวกเจ้ารีบขอโทษพระพี่นางสิ พระพี่นางยกโทษที่พวกเขาเถอะนะ แล้วเจ้าในวันต่อไปอย่าได้กล่าววาจาไม่ดีถึงพระพี่นางอีกนะ พระพี่นางไปทางนู้นกันดีกว่า ไปดูภาคีนายยิงธนูกันนะ
เหมือนกันทุกอย่าง แตกต่างกันที่จิตใจเท่านั้น คนหนึ่งมีเมตตา แต่อีกคนหนึ่งมีแต่ริษยาอาฆาต
เก่งมากภาคินัย เก่งจริงๆ ท่านอยากได้ไหม เราอยากได้ ให้พระพี่นางเถิดภาคินัย เจ้าไม่อยากให้เรา แต่เจ้าอยากให้นาง ดังนั้นเราจะตัดสินใจเอง นี่ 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 ถ้าเราไม่ได้ ก็ไม่มีใครได้เช่นกัน ถูกต้องไหมภาคินัย
ภาคีนัย เด็กคนนั้นชื่อภาคีนัย ใครกันน่ะ
เคยเห็นเคยฝัน แต่เรื่องอะไรต่างๆ ทั้งที่เราไม่รู้จักหรือไม่เคยเห็นมาก่อน บางคนก็สันนิษฐานเอาว่าเป็นอดีตแต่ชาติปางก่อน
แล้วหลวงพ่อคิดว่ายังไงคะ
อาตมาไม่สามารถที่จะเดาว่าเป็นอย่างนั้นหรอกโยม วิทยาศาสตร์เขาก็ว่าไม่จริง แต่บางอย่าง วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ไม่ได้ แต่ไสยศาสตร์พิสูจน์ได้
ใช่ค่ะ หนูว่านะคะ ตอนนี้วิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์เนี่ยมันกำลังรวมกัน มันทำให้หนูได้รู้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ
ผมว่ามันเป็น เป็นความฝันเป็นเรื่องราวที่ดูจริงจังจังเลยนะครับ แฝดหญิงสองคน คนหนึ่งใจดีแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับอีกคนหนึ่งเนี่ยแววตาดุมาก แล้วก็มีเด็กชายคนนึงนะครับผมจำชื่อได้ว่าชื่อภาคินัยนะครับหลวงพ่อ
ภาคินัยเหรอ เอ๊ะ ชื่อนี้มันคุ้นหูจังเลยอะ ฉันรู้สึกเหมือนเคยมีใครมาเรียกให้ฉันได้ยินนะภาคินัย
คุณเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนหรือเมย์
ใช่อะแต่ฉันจำไม่ได้นะ ในความฝัน ความฝัน ไม่แปลกจังเลยอะทำไมเมื่อคืนฉันไม่ฝันนะหรือว่าพอคุณฝันแล้วฉันเลยไม่ฝัน
นี่คุณไปกันใหญ่แล้วพอได้แล้ว เดี๋ยวผมก็คิดฟุ้งซ่านอีกหรอก ผมกราบลาแล้วครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อคะเดี๋ยวขออนุญาตไปอ่านใบลานกันต่อนะคะปกรณ์รออยู่ค่ะ
สวนคม สวนคมเคยได้ยินเรื่องที่คนเรานี่ระลึกชาติได้ไหม
แค้นฝังลึกไงครับ แค้นจับขั้วหัวใจแบบว่าเขาเรียกว่าแค้นทะลุชาติครับผม แล้วยังมีแบบแค้นฝังหุ่นอีกนะครับ
อืมฝังหุ่น ทำไมต้องฝังหุ่นฝังแล้วมันจะหายแค้นยังไง
ครับผม ก็ถ้าเราอยากให้ใครตายนะครับ เราก็จะเอาไปฝังครับ แล้วดินกลบครับ คนนั้นก็จะหายใจไม่ออกแล้วก็ตายครับ แต่ถ้าแค้นมากยิ่งกว่านี้นะครับ เราก็จะเอาอะไรทิ่มแทงเข้าไปที่หุ่นครับ ก่อนที่จะไปฝังครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแค้นทารุณมากเลยครับ
น่าสนใจดีนะ อ้าวสวี มาพอดี เมื่อคืนฝันร้ายหรือฝันดีล่ะ
ฝันเด่นนะคะท่าน
อืมเล่นมุกนะเล่นมุกหน้าตาสดชื่นสงสัยดีใจจะได้ไปแสมสารแล้วสิ
ดีใจสิคะค่ะจะไปรับตัวมาเลยค่ะ แล้วก็จะให้ค้างบ้านเสาร์อาทิตย์ จันทร์เช้าค่อยส่งกลับให้นายธงเป็นคนไปส่งค่ะ
รู้สึกว่านายธงจะมาพอดีแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ท่านจะฝากสั่งอะไรถึงถึงลูกสาวไหมคะ
อ่าฝากด้วยว่าพ่อเป็นห่วงมากแล้วก็คิดถึงให้เขาระวังดูแลตัวเอง
ค่ะค่ะไปนะนะคะนายธงมาแล้วค่ะ ทุนหัวของป้าคิดถึงจริงๆค่ะนี่คุณพ่อเขาฝากคิดถึงมานะคะบอกว่าเป็นห่วงก็ให้กลับบ้านวันนี้ค่ะให้ไปอยู่ที่นั่นสักสองสามวันค่ะแล้วก็วันจันทร์ก็มาส่งกลับนะคะ
ค่ะ แล้วคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะป้า
โถ ท่านก็หงอยๆไปค่ะเออวันๆเอาแต่อ่านหนังสือจริงไหมคะ
ครับคุณป้า คุณเมย์ครับ ท่านห่วงคุณเมย์มากนะครับ ผมว่าคุณเมย์น่าจะเยี่ยมท่านสักสองสามวันก็น่าจะดีนะครับ
แต่ว่าฉันกำลังยุ่งเรื่องหนังสือใบลานอยู่อะค่ะ
คุณเมย์เอาติดไปด้วยไม่ได้หรือครับ
ต้องไปลองขอหลวงพ่อดูก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าชวีกับนายธงอยู่แถวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเมย์ไปหาหลวงพ่อก่อนค่ะ
ถ้างั้น ให้ผมไปส่งนะครับ คุณเมย์
ไม่เป็นไรค่ะ ผู้กองประสิทธิ์รออยู่ค่ะ ไปค่ะ
ดูสิคะเขานึกว่าเราสองคนนี่เป็นอากาศมั้งคะเป็นสายลมแสงแดด ถ้าทักสักคำหนึ่งก็ไม่มี
เขาคงคิดว่าคุณเมย์พอใจก็พอแล้ว คนอื่นไม่มีความหมายกันมั้ง
ดูท่าทางนายธงกับคุณป้ามหาภัยเอ้ยคุณป้าเฉวีเนี่ย แกคงจะไม่พอใจผมเอามากๆเลยนะครับ
ป้าชวีไม่พอใจผู้ชายทุกคนละค่ะที่เข้ามาใกล้ฉัน ยกเว้นคุณพ่อกับนายธง
อ้าวทีนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นประเทืองซะแล้วสิครับ ป้าชวีจะได้ไม่ต้องเหม็นขี้หน้าผม
นี่ถ้าคุณเป็นประเทืองอะนะคงจะน่าเกลียดแย่เลยอะ นี่เดี๋ยวฉันต้องไปเยี่ยมคุณพ่อค่ะ
ดีแล้วครับ เพราะคุณพ่อคุณเนี่ยห่วงแล้วก็รักคุณมาก และท่านก็ตามใจคุณมาก ตามใจขนาดที่ว่าท่านไม่กล้าบังคับคุณให้กลับไป ทั้งๆที่ท่านอยากจะทำมากเลยนะครับ
คุณพ่อบอกคุณเหรอคะ
ท่านไม่ได้บอกตรงๆหรอกครับ แต่ท่านพูดเปรยๆเอาไว้ คุณนี่โชคดีมากเลยนะครับ โชคดีกว่าเด็กบางคนที่มีทั้งพ่อทั้งแม่ แต่ไม่เข้าใจลูกซะอีก
ค่ะ คุณพ่อฉันน่ารักมาก ฉันโชคดี แล้วก็โชคดีด้วยค่ะที่มีป้าชวี
แต่ผมนี่โชคร้ายครับที่มีป้าชวี ผมไม่รู้ว่าอีกหน่อยถ้าเกิดผมสนิทกับคุณมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ป้าชวีแกจะฆ่าผมหรือเปล่าครับ
ถ้าเกิดคุณทำตัวไม่ดีนะ ฉันจะให้ป้าชวีเนี่ยแอบเอายาพิษให้คุณกิน
พายุคลั่งทะเลโหดพายุคลั่งทะเลโหด
ผินเป็นอะไรอะในผิน
พายุคลั่ง ทะเลเลยโหดทำให้มีผีทะเล
ผมว่าอากาศมันคงร้อนนะครับ นายผินก็เลยคลั่งไปแล้ว
ไม่ใช่คลั่งนะ ทะเลต่างหากที่คลั่ง ทะเลบ้าพายุคลั่งเลยทำให้มีคนตายเฝ้าทะเลเป็นผีทะเลหน้าตาเหมือนคุณคนนี้เลยคุณผีทะเล
นี่คุณเมย์นี่คุณเมย์
พายุคลั่งทะเลโหดพายุคลั่งทะเล
ไปเลยครับ
ไอ้เพนไม่พินมานี่ไอ้เพน แม่ จริงๆนะ นี่เบาๆหน่อยถือว่าจุดที่ทีแต่ละฮะ
ลุง
อะไรอ่ะ
ลุงบัวครับลุงบัว
เอออะไรครับ
ลุงบัวครับ ผมผมผมแปลอักขระที่อยู่ในภาพนี้ได้ครับลุงบวบ
เดี๋ยวผมดูบ้างไง ฮะ
นี่ครับลุงบวบ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้กองครับคุณเมย์ครับ
ครับครับครับ
ทางนี้ครับ นี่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 มาดูสิครับเนี่ย
นี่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 
รูปวาดบนใบลานเห็นไหมฮะเป็นรูปเรือแล้วก็ถูกพายุลอยอยู่กลางทะเล นี่นี่นี่มาดูทางนี้สิครับผมเชิญทางนี้ครับ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
เราแปลอักขระที่ภาพนี้ได้นะ มันหมายถึง พายุคลั่ง
แสดงว่าที่นี่เคยมีชุมชนมีเรือมีผู้คน เคยเป็นเมือง มีวัดเมธารามด้วย
แล้วแล้วก็มีคนตายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็มีบางคนที่รอด
ครับ และไอ้คนที่รอดนี่แหละมันก็เลยเนี่ยมาบันทึกเหตุการณ์ไว้ในใบลานนี้ไง
ในบันทึกเนี่ย
อืม
มันมีถึง มีบันทึกถึงผีทะเลผมยาวหรือเปล่า
ไม่เอาอีกแล้วเพ้อเจ้ออีกแล้วหยุดไม่ต้องพูด
กอน เฮ้ยเราดีใจจังเลยอะกอนที่เราศึกษาใบลานเนี่ย กอนไปบอกพี่ทบนะให้พี่ทบรายงานไปที่กรมนะว่าขออนุญาตให้พวกเราอะมาสำรวจวัดนี้ เผื่อว่าเราจะพบหลักฐานอะไรที่เกี่ยวกับชุมชน หรือเกี่ยวกับ พายุคลั่งเมืองถล่ม
ได้
ลุงบวบครับ
ครับ
ลุงบวบเห็นอะไรที่แสดงถึงแสดงถึงว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่บ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะครับ อ้ออ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกขึ้นได้ละมันมีไอ้กองอิฐหินที่มันสลักหักพังอะ
เม เม เมดูของพวกนี้สิเม เหมือนของที่เมงมได้จากเรือจมเลยเม
ใช่แสดงว่าเรือลำนั้นเป็นของชุมชนนี่แน่นอน
ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์หรือว่าความฝันที่เราเห็นเนี่ย มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของที่นี่ก็ได้นะ
ผีทะเล มันเคยอยู่ที่นี่ แล้วคุณน่ะ เคยอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เมธาวลัย วัดเมธาราม ก็แปลกดีนะ ที่ว่าคุณเมย์เนี่ย มีชื่อเหมือนกับวัดนี้
คุณพ่อคะ ใครตั้งชื่อเมย์ว่าเมธาวลัยเหรอคะ
อ๋อก็แม่ไงลูกแม่เป็นคนตั้งลูก
มีแต่คนเขาบอกว่าชื่อลิเกอ่ะ แปลกจังชื่อเหมือนนางในตำนานขอม คุณแม่เขาคิดยังไงล่ะคะถึงตั้งชื่อนี้ ไม่ได้คล้องกับคุณพ่อคุณแม่เลยอ่ะ
แม่เขาอาจจะคิดว่าชื่อนี้เพราะดีแปลกดีไงลูก
ก็ชื่อนี้มาตั้งนานแล้วนะคะทำไมเพิ่งจะแปลกแล้วก็แหม เพิ่งจะสงสัยถามขึ้นมาตอนนี้แหละ
ก็ คือเมย์ไปเจอวัดที่แสมสารนะคะชื่อวัดเมธาราม เห็นว่าชื่อคล้องกับเมย์ค่ะก็เลยถามดูเผื่อคุณแม่เขาจะเคยไปวัดนี้
อืมไม่เคยไปอ่ะลูกนะ ตอนแรกๆพ่อก็คิดว่าชื่อของลูกเนี่ย ยาวไปนิดนึง แต่ตอนหลังฟังไปฟังมาก็เพราะดีนะลูก เออว่าแต่ว่า ลูก ค้นพบอะไรในใบลานบ้างนะ
ก็นี่ค่ะกรนะคะเขาเรียนมาเกี่ยวกับอักขระโบราณนะคะ เนี่ยนะคะตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าพายุคลั่ง อันนี้แผ่นดินถล่ม มีรูปด้วยนะคะ เป็นรูป เรือกำลังโต้คลื่นยักษ์ค่ะ แล้วก็
จริงด้วยนะ
แปลกค่ะ แปลกนะคะเพราะว่าเมย์เคยฝันเห็นเมืองถล่ม แล้วก็เรือล่มค่ะ อ๋อมีอีกนะคะในฝันเมย์เห็นหลวงพ่อที่วัดเมธาราม ยืนอยู่กลางเมืองถล่มเลยค่ะ
อืม พ่อว่าเป็นความฝัน เดี๋ยวคืนนี้ลูกอาจจะฝันเห็นตัวเองหรือเห็นชวี ยืนอยู่กลางพายุก็ได้
ท่านอย่าพูดอย่างนี้สิคะโธ่ ชวีไม่อยากให้คุณเมย์ฝันแบบนั้นนะคะแล้วก็เอาเก็บเถอะค่ะเอามาทำไมก็ไม่รู้หนังสือ ไปลงไปลานน่ากลัวจะตายไป
เอางี้ ดึกละ เดี๋ยวพ่อไปนอนละนะจะขึ้นมาอ่านหนังสือด้วย พ่อดีใจนะที่ลูกคิดถึงพ่อและกลับมาเยี่ยมพ่อ
อ้าว ก็ไหนป้าชวีบอกว่า คุณพ่อเรียกให้เมย์กลับมาเพราะคุณพ่อเหงาไงคะนี่ยังไงคะเนี่ยตกลงใครเรียกกันแน่คะป้าหรือพ่อคะเนี่ย
เออ เป็นใครก็ช่างเถอะ ลูกกลับมาพ่อก็ดีใจขอบใจนะลูกนะ เอาล่ะพ่อไปนอน
ไปด้วยค่ะ
ป้าคะ แน่ไปเลย ตายละ โอ้ยโดนคนแก่หลอกเหรอเนี่ย ป้าฉุยนี่สมฉายาป้ามหาภัยจริงๆ เจ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไม เจ้าถึงชื่อเมธาวลัย ตามเรามาสิ เมธาวลัย
ตามเรามา ตามเรามาเดี๋ยวนี้ เมธาวลัย เจ้ามองหาใคร ณที่นี่ยามนี้ มีแต่เรากับเจ้าเท่านั้น
เธอเป็นใครกันแน่
ความจริงแค่เสียงของเราเจ้าก็น่าจะจำได้แล้วนะเมธาวลัย เนิ่นนานเกินไป เกินกว่าที่เราจะแปลกใจ ว่าทำไม เจ้าจึงไม่เหลือความทรงจำสำหรับเราและที่นี่เลย
ฉันถามว่าเธอเป็นใคร ฉันอยากเห็นตัวเธอ ฉันอยากเห็นตัวเธอออกมาให้ฉันเห็นเดี๋ยวนี้นะ
เราอยู่นี่ เจ้ามองไม่เห็นเราเองต่างหาก
เจ้าก็แค่วิญญาณเร่ร่อนไม่มีตัวตน
เจ้าต้องการสัมผัสกายแห่งเรา เมธาวดีอย่างนั้นเหรอ
เมธาวดี
ใช่ เราคือเมธาวดี ผู้ที่ถูกลืม ฟังนะ เมธาวลัยณลานแห่งนี้ ลานที่เรากับเจ้า เคยวิ่งเล่นด้วยกัน เคยช่วยเหลือเอื้ออาทรกัน เคยหัวเราะ ร้องไห้ด้วยกัน แต่เจ้ากลับลืมทั้งที่เจ้าควรจำ เราสิ เราต้องจำ สิ่งที่เราควรลืม เจ้าและเขา ไหนเราไปเสวยสุข ปล่อยให้เราจมอยู่ในห้วงทุกข์
คุณเมย์ คุณเมย์ตื่นตื่นค่ะคุณเมย์เป็นอะไรไปคะเนี่ย ท่านค่ะ สมปองสมควรช่วยด้วย
ป้าชวีคะ ป้าชวีเรียกเมย์ใช่ไหมคะ เมย์จะกลับไปหาป้าเดี๋ยวนี้นะคะ ป้าชวี โอ๊ย ไม่ให้ไป เจ้ายังฟังเราเล่าไม่จบ เจ้าจะหนีกลับบ้านไม่ได้ เจ้าต้องกลับมาฟังต่อเมธาวลัย
ปล่อยฉันนะ เอาไว้วันหลังเถอะฉันรู้จักเธอแล้วนะเมธาวดีวันนี้เธอปล่อยฉันป้าชวีรอฉันอยู่ฉันต้องกลับบ้าน
ไม่ได้ กลับไม่ได้
ไหนเจ้าต้องการเห็นหน้าเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ฉันต้องการเห็นหน้าเธอแต่ว่าวันนี้มันหมดเวลาแล้วนะ ปล่อยฉันฉันจะกลับบ้านปล่อยฉันนะ
ปล่อยเราเมธาวดี เราจะปล่อยเมธาวดี
เมย์ครับ
เมพ่ออยู่นี่
ลืมตา
ป้าชวีเรียกเราแล้ว
ลืมตาสิคะลืมตาสิคะ
พ่ออยู่นี่ลูกตื่นเลยลูก
ป้าอยู่นี่ค่ะลืมตาค่ะลืมตาค่ะ
อ่าลูก
หนู
อ่าโล่งอกไปหน่อย อ่าลุกขึ้นนั่งลูก
เป็นอะไรกันคะ
ขอยาดมด้วยขอยาดม
หนู
เกิดอะไรขึ้น
นอนฟุบอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วป้ามาเห็นเข้าค่ะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นค่ะป้าหัวใจจะวายลูกเอ้ย ดีใจ